กำลังดังเลยกำลังดังเลย
กำลังดังเลยใน TikTok แล้วก็ในช่องของเราด้วยนะคะโมโนแม็กนะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ใครรับบทเป็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ เจนนี่นฤมลคำพันธ์นะคะ รับบทเป็นมาเรีย หุ่นยนต์ เอ ไอ สุดเซ็กซี่
นี่ หนูพูดหนูไม่ต้องเขินเลยลูกหนูสามารถพูดได้เลยว่าหนูเซ็กซี่นี่คือเรื่องจริง
อืม
เรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
นะ
ขนาดพวก
เออ
ใช่หนูสวยมาก
เราเซ็กเสื่อมยังกล้าโชว์เลย
เออ
อ่ะพีมเลยนะ
ค่ะ
อ่
สวัสดี
พีมครับ
า
ครับพีมณัฐพัฒน์ครับผมรับบทเป็นอัพน้องพี่อิดครับผม
อ่า
อ่า character เป็นยังไงครับเขาเป็นหุ่นยนต์แล้วของเราเป็นยังไง
character ก็จะมี ของเราเป็นน้องชายพี่อิดที่มีความทะลึ่งตึงตังแต่ถูกส่ง
อ่า
อืม
มาเพื่อทำ mission บางอย่างที่ยังไม่บอกดีกว่า ให้ผู้ชมไปดูเอง
อ่ะอ๋
อ่
อืม
อ
า
นะก็คือมาจากเรื่องอะไรนะ
อืม
My Next
My Next Door ครับ
My Next Door
Door ค่ะ
ผม
ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลัง
ยกกำลังสอง
ทั้ง
อ่
สอง
สอง
ค่ะ ใช
า
นะทางช่องโมโนแม็กของเรา
่
คือกระแสแรงมากจนหลายคนบอกว่าอยากจะหาซื้อเนี่ยไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหน
เออสั่งได้ที่ไหน
เออ
เออ
จริง ๆ แล้วมีคน inbox มาด้วยนะคะ
เหรอ
อุ้ย
ใช
คะ
inbox มาว่าไง
่ว่าว่าแบบว่า เฮ้ย มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบสายเสียบ ยู เอส บี อ่ะ จะอยู่ที่ ตรงข้างล่าง
อ่า
<laughs> ใช่ แล้วเขาก็บอกว่า
เธอมีไหมเธอมีไหมสายเสียบ ยู เอส บี
อยู่จุดอับสัญญาณมีเหมือนกัน
อ่ะ
ไม่ของของหนูไอ้สาย ยู เอส บี หนูเป็นเต้าเสียบเลย อันใหญ่เลย
อันใหญ่เหรอ
เอาอันใหญ่เลยเออ
แหมว่าคือมาซะด้วยอ่า
ใช
เออ่
แล้วก็เลยมีคน inbox มาหาหนูว่าไงคะ
ใช่แบบว่า เฮ้ย ขอแบบเสียบได้ไหมอ๋อพูดได้ไหม
อ๋อ
พูดได้
อืม
มัน
ไหมคะ
เขาอยากชาร์จแบต
อินไปถึงขนาดนั้น
ใช
เขาอยากชาร์จแบ่ตหนูเหรอ
ไม่บางคนบางคนเขาอินไงพี่เป๊กนึกออกไหมแต่จริงๆต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เขารับบทเป็นหุ่นพยาบาลนะ
ใช่
อ่า
ใช
ซึ่งหุ่นพยาบาลหุ่นตัวนี้มีความสามารถพิเศษอะไรคะ
่ จริง ๆ แล้วสามารถดูแลสุภาพบุรุษได้ทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะนวดให้ทำกับข้าวให้อาบน้ำให้ได้ด้วย
โอ้
ใช
เฮ้ยเสียดา
อุ้ย
่
ยวันนี้พี่เพชรจ้าไม่มานะคนนั้นต้องการการดูแลเป็นพิเศษเลยอ่ะ
ใช่ ส่วนพี่พศเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ถูหลังเองได้
ไม่อันนี้ ไม่ นี่อันนี้พระเอกของเราอ่ะน้องเต้
อ่า
น้องเต้อดีต เอส บี ไฟว์
อ่า
เนี่ยมาเล่นเป็นพระเอกนี่ไง
ค่ะ
นะก็ทางโมโนแม็กแล้วก็
ต้องถามน้องพีม
เอ่อความสามารถพิเศษนะเป็นเป็นนางพยาบาลแล้วความสามารถพิเศษเป็นยังไงใน
อ่า
ความสามารถพิเศษก็คือจริง
เรื่อง
ๆ แล้วสามารถเป็น
เยอะมาก
โอ้โห
เยอะมาก
แบบมีทั้งวิ่งเร็ว มีทั้งพลังที่จะทำลายล้างทุกอย่าง ถ้าใครจะมาทำลาย
อ๋อ
master เรา
อืม
เราฆ่าเขาได้เลย
โอ
อืม
เออ้
หมวด
ปล่อยพลัง
เจ๋ง
หมวดป้องกัน
เลย
ใช่
master
แล้วเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะพีม
ใช่
บันเทิงมากครับ
สนุกไหม เล่าให้ฟังหน่อยสิบันเทิงนี่คือยังไง
คือคนบอกว่ามันเรียกว่าอะไร มีความ
ว่าวิวไหม
ว่าอะไรว่าว่าวิว คือมันว่าวิวตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยฮะ
เออ
อ่า
จริง
คือจะบอกว่าตั้งแต่วัน fitting ละอ่ะวัน fitting เราเข้ามาแล้วเขาอยากหา eyeline ให้เรา
อ่า
อืม
เขา <laughs> เลือกที่จะใช้แท่งใหญ่
ดิโด
อ่าอ่า
ๆดิวโดยักษ์ตั้งไว้ให้เรามองแล้วก็ทำหน้าตกใจ
อ่า
ตั้งแต่วันแรกเลยที่ fitting
แล้วพีมทำทำยังไงทำได้ไหม
อ๋อได้อยู่แล้ว
เอาได้แล้วเอาได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วแต่พี่อยากรู้ขอดูหน่อยแบบตกใจแบบ
ได้อยู่แล้วมัน
อ่าตกใจแบบ
ทำเป็นเพื่อนนะ
มามา
ทำเป็นเพื่อนนะสมมติทำหน้าตกใจสามสองหนึ่ง
วางปุ้ง อ่
อืม
อ๋อพี่พศทำหน้าตกใจที่เห็น
า
มันใหญ่มากเลยค่ะพี่
ในแท่งใหญ่ๆนั้น
วางปุ๊บอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ตุ้ม
ฉันเจอใหญ่กว่านั้น
โอ้ยเนี่ยเราก็ชอบคุยถามอ่ะ
ว้า จบซะละ เออรับน้องตลอด
นะ
ในกองใครโดนแกล้งบ่อยสุดครับ
โอ้
จริง ๆ แล้วไม่แทบจะไม่มีเวลาแกล้งเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ่ายอัดแน่นมากมีทั้งหมดแค่ แปด คิวเอง แล้วถ่ายทุกคนแบบถ่ายถ่ายถ่ายแน่นๆพอเหลือเวลาว่างแป๊บหนึ่งหลับ
แล้วเหมือนแล้วเหมือนในเรื่องนะเห็นพวกแบบเอฟเฟกต์รุ่นนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีฉากบู๊แอคชั่น
อะไรอย่างเงี้ย
ของหนูมีแบบขึ้นสลิงด้วยตึกแบบสามชั้นน่ะแล้วต้องกระโดดลงมา แล้วต้องเป็นท่าแบบแข็งแรง
ปกปกป้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมปกป้อง
master
มันจะต้องมีท่ายังไงเฮ้ยพี่ทำให้ดูหน่อยสิข้างพี่พจน์ตรงนั้นน่ะไปทำให้ดูหน่อย
ได้ไหมคะ
สมมติเราเราโดดสลิงลงมาแล้วแล้วเราจะต้องปกป้อง master ของเรา master ของเราคือพชร์อานนท์
กระโดดเลยหนึ่งสองสาม action ตึก
โอ้ยลูกหุ่นหุ่นนี้ซื้อที่ไหนคะ หุ่นนี้ซื้อที่ไหนเอ็นดูจังเลยเออ
แต่พี่เป๊กถ้าพี่เป๊กเล่นนี่อาจจะลุกไม่ขึ้นนะ
แล้วแล้วหนูต้องไปฝึกต้องไปฝึกไหมแบบการเดินท่าทาง
หนูอยู่บ้านหนูก็จะ คิดภาพเลยว่าตัวเองคือมาเรีย เป็น เอ ไอ เป็นแบบเดินไปเดินมาคุยกับแมวก็เป็น เอ ไอ
อ่ะไหนลองพูดกับกล้องเซฟพูดแบบหนูเป็นมาเรียเนี่ยสวัสดีค่ะอะไรเนี่ยอ่ะในกล้องนี้
สวัสดีค่ะ master วันนี้ให้มาเรียบริการเลยดีคะ
สวัสดีครับ master วันนี้ไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้ของเขาอันนี้ของเขา
นี่ข้างในคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้เป็นการโปรโมทหนังที่อลังการมากเลยนะแม่น่าดูมากดูได้ที่ไหนคะ
โมโนแม็กไง
วันอะไรบ้าง
อ๋อเขาถามแขกใช่ไหมถามใหม่ดูได้ที่ไหน
เรารู้อยู่แล้วไง
ดูได้ที่ช่องทางโมโนแม็ก
เท่านั้นครับผม
วันอะไร
ดูได้แล้ว
ดูได้แล้วตอนนี้เพราะว่า
ดูได้เลยเขาเป็นเป็น
เป็นเรื่องเลยหนึ่งเรื่องดูจบเลยหนึ่งเรื่อง
นะ
นะคะ
แล้วเขามี
แล้วมีกิจกรรมให้เล่นด้วยใช่ป่ะมีกิจกรรมให้เล่นกันด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เล่นยังไง
เป็นกิจกรรมเล่นซ่อนหา challenge ครับผมเป็นการ cover เต้น cover ใช่ไหมพี่เจน
ใช่
cover ลง TikTok แล้วก็จะมีการลุ้นรับรางวัลจากทางโมโนแม็ก
มีท่าเต้นให้ไหม
เดี๋ยวสาธิตให้
ขอดูเฮ้ยทั้งคู่เลยสิทั้งคู่เลย
อันนี้ร้องร้องให้ดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
ร้องก็จำเนื้อไม่ได้
ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่
จะได้เห็นเต็มตัวหรือชานิจะเต้นคู่
ดูน้องก่อน
ดูหุ่นเขาก็ไม่อยาก
อันนี้คือ challenge นะจำท่าได้เพื่อร่วมกิจกรรมนะคะ
อย่าคาดหวังนะครับ
กล้องนี้หนูมาเรีย
โอเคค่ะ
เออ
พร้อมหนึ่งเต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 
โอเค
แค่นี้ก่อน
เป็นท่าแบบท่ามือ
ก่อนดีกว่า
ท่าช่วงบนใช่ไหมลูกเป็นท่าช่วงบน
เป็นช่วงบน
คุณบูเขานี่คุณบูคุณบูในนี้เขาบอกว่าอุ้ยดูแล้วสิบแปดบวกเยอะมากก็เลยดูไปสามรอบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูหลายๆรอบเพราะว่าเป็นกระแสดังมากนะต้องไปติดตามกันนะคะ
แต่ถ้าภาคสองเขาบอกก็จะทำแล้วนี่ภาคสอง
ได้นางเอกยังล่ะ
เขาติดต่อเธอสองคนไปเป็นมาเรียกับมาแล้ว
ภาคสามแล้ว
มาเรียกมาแล้ว
ภาคสามแล้วเหรอ
ภาคสามของเราเป็นภาคสอง
อันนี้ภาคสองพี่โพต้องเป็นภาคสามชื่อมาลัย เดี๋ยวไปคล้อง
เราจะมีภาคสาม
มามาลัยหรือมาเลว
มาแล้ว
ตอนนี้ภาคสองแล้วอย่าลืมดูเริ่มเริ่มสตรีมมิ่งไปยัง
เริ่ม
เริ่มมาแล้วค่ะเมื่อหกตุลา
ถ้าใครถ้าใครอยากดูก็สมัครไปที่โมโนแม็ก
ใช่
เขามีนะครับ
เออเขาถามเหรอ มีหุ่นแบบนี้ขายไหม
ที่โมโน
จริง ๆอ่ะน่าจะทำเป็นแบบเหมือนหุ่นแบบสามารถซื้อได้เป็นเป็น
เป็นการ์ตูนน่ะเหรอ
เออเป็นการ์ตูน
เป็นตุ๊กตา
เนาะน่าจะทำเนาะ
ไม่ เป็นว่าคนไม่ได้อยากได้การ์ตูนหรอกคนอยากได้ที่เป็นตัวไปอย่างนี้เลย
เออ
จริง
ใช่
จริง
เรายังอยากได้เลย
เรายังอยาก
แล้วเราให้เป็กกี้เล่นนะแล้วทำหุ่นเป็กกี้
ขายไม่ได้แน่เลย รอจนยางเน่าเลยอ่ะยางพารา
แจกก็ได้แจกใครสมัครโมโนแม็กก็แจก
แจกนะแจก
ไม่แต่ว่าเนี่ยเขาทำแต่หุ่นผู้หญิงเขาจะมีแบบสร้างแบบในอนาคตเป็นหุ่นผู้ชายมีไหม
เออมีไหม
เขามีวางแผนไหม
ต้องรอภาคสาม
ไม่แน่ภาคสามก็จะมีหุ่นผู้ชายนะ
เอาใจนายหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออพดมาแล้ว
นิกกี้อะนิกกี้อะ
แล้วพี่จะซื้อไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ทำเฮียอะไรมองแต่ผู้ชาย
มองแต่ผู้หญิง
โอ๊ยแต่นะผู้ชาย
ไม่ทันแล้วนี่
เพราะฉะนั้นก็ไปเล่นกิจกรรมกันได้นะคะ แล้วก็ติดตามได้ให้น้องๆฝากหน่อยดีกว่าว่า ถ้าจะดูอะไรยังไงช่องทางค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่อง My Next Door ด้วยนะคะยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองค่ะ ทาง
โมโนแม็กซ์เท่านั้นครับผม
ทัวร์มาลงทัวร์มาลง